วันนี้นะคะเราจะมาทำยำเห็ดบดนะคะ ใส่หนังใส่ถั่วนะคะ แล้วก็ใส่งาคั่วแบบบ้านๆ ไปทำกันค่ะ ยำ พริกลงไปนะคะ ใส่พริก ตำถั่วฝักยาวที่เรานึ่งไว้นะคะ ใส่เห็ดบดนะที่เรานึ่งไว้นะคะเนาะ อืม แล้วก็มาตำ ตำลงไป เขาเรียกว่ายำเห็ดบดเนาะ ใส่ถั่วนะคะ ใส่งาลงไป ใส่งาคั่วนะคะตำไว้ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะ ใส่รสดีไปนิดนึงนะคะ ใส่หนังไปด้วยนะ แล้วก็ตำ ใส่น้ำปลาร้าไปด้วยนะคะ นี่